ราศีใดในช่วงนี้ระมัดระวังงานจะมีปัญหา
ถ้าอยากรู้เรื่องราวดวงชะตาของคุณเต็มๆ แอดมาที่ Line แอด แอท โปร แปด แปด เอส
ราศีแรกนะคะก็คือ ชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้ได้ไพ่สามดาบ ไพ่สามดาบต้องพึงระมัดระวังความใจร้อน ความเครียด ความฟุ้งซ่าน และระวังเรื่องของการพูด การเจรจา การติดต่อในเรื่องของเอกสารในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีนจะมีปัญหามากๆเลย ต้องระวังความเครียดของตนเองด้วยนะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาค่ะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ และราศีที่สองนะคะก็คือ ชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ได้ไพ่ The Tower ไพ่ Tower ในช่วงนี้ต้องพึงระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงงานกระทันหัน รวมทั้งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการโยกย้ายงานด้วยนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภให้พึงระมัดระวังความใจร้อนของตนเอง ความใจร้อนจะทำให้งานมีปัญหาได้ บางคนมีดวงทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน บางคนมีดวงเปลี่ยนแปลงกระทันหันโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยนะคะ ในช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องใจเย็นเข้าไว้ค่ะ และราศีที่สามก็คือ ชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงนี้ได้ไพ่เด็กถือดาบขึ้นมาค่ะ ไพ่เด็กถือดาบต้องพึงระมัดระวังบริวารนะคะ หรือเพื่อนร่วมงานของเรานี่แหละค่ะ จะนำปัญหามาให้กับเรา ปัญหาจุกจุกจิกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ ต้องมานั่งเครียด ต้องมานั่งแก้ไข ช่วงนี้ต้องใจเย็นเลย และให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ คำพูดคำจาเล็กๆน้อยๆบางเรื่องนะคะ จะทำให้งานนั้นมีปัญหาใหญ่ขึ้นได้ในช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้ต้องใจเย็นเท่านั้นเลยนะคะ ในช่วงนี้สามราศีนี้อยากจะให้เสริมดวงนะคะ โดยการทำบุญโลงศพนะคะ ถวายสังฆทานค่ะ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ช่วงนี้อย่าใจร้อนนะคะ ใช้สติในการแก้ไขปัญหาค่ะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะคะ
ร่วมสนุกลุ้นรางวัลได้ที่ Line แอด โปร แปด แปด เอส